สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ porlyreview อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะจะเป็นการรีวิวซีรีส์ที่มันมีความฟินหนักมาก เขินหนักมาก real สมจริงสมจังหนักมาก ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วแล้วก็ไปเตรียมตัวชาร์จพลังรับความฟินกับซีรีส์เรื่องนี้กันเลยค่ะ สะดุดรักมิสเตอร์หลิง โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะนำแสดงโดยน้องหลิวเท่อค่ะหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันจากรายการช่วง 2019 นั่นเอง ประกบคู่กันกับนักแสดงสาวมากฝีมืออย่างน้องจ้าวลู่ซือค่ะ ผลงานที่เพื่อนๆคุ้นเคยก็เช่นเรื่อง I Hear You หรือว่าเรื่องข้านี่แหละองค์หญิง3ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะบอกเล่าเรื่องราวอุบัติเหตุระหว่างกู้อันซิน สาวน้อยน่ารักผู้มุ่งมั่นในการทำงานขนส่งสินค้า พร้อมด้วยความสามารถแฝงในการวาดการ์ตูน แต่แล้วในขณะที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าฝนส่งสินค้าอยู่นั้น ก็ได้บังเอิญขี่พุ่งชนเข้ากับหลิงเย่ประธานหนุ่มสุดหล่อไฟแรงที่เพิ่งหนีเอาชีวิตรอดจากการสะกดรอยตาม แต่ก็ดันเกิดอุบัติเหตุขับรถชนขอบผาตกทะเลไปซะนี่ ถือว่าวันเดียวค่ะหลิงเย่ประสบอุบัติเหตุถึง2ครั้ง ตกทะเลไปแล้ว ปีนขึ้นมาจากหน้าผาได้ ก็ดันถูกอันซินขี่รถพุ่งชนเข้าอีกซะนี่ และเมื่ออันซินพาหลิงเย่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลก็พบว่าหลิงเย่จดจำอะไรไม่ได้เลย พร้อมบอกให้อันซินนะคะ รับผิดชอบกับค่ารักษาและการดูแลเขาจนกว่าความจำของเขาจะกลับมา ความจำนี่คือจำไม่ได้จริงๆใช่ไหมคะ หรือหลอกกันแต่ไหนๆก็จำอะไรไม่ได้แล้ว อันซินก็ขออนุญาตตั้งชื่อใหม่สุดน่ารักสุดคิ้วให้ละกันค่ะว่าเสี่ยวปา และเมื่ออันซินต้องรับผิดชอบเสี่ยวปาแล้ว จึงตัดสินใจค่ะ พากลับไปอยู่ที่บ้าน ด้วยวิธีการแบบประหยัดนิดนึงนะคะ เนื่องจากอันซินก็ไม่ได้มีเงินอะไรมากมาย ฉากนี้อยากให้ไปดูค่ะ เป็นฉากที่ทำให้ตัว porlyreview เนี่ยสนใจในเรื่องนี้และตามเรื่องนี้ต่อค่ะ น่ารักมากตลกมากจริงๆ จุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะ จึงได้เริ่มต้นขึ้น เพราะว่าต้องอยู่บ้านเดียวกัน ต้องดูแลเสี่ยวปาที่เจ็บขานะ ความใกล้ชิดและการเรียนรู้ทำความรู้จักกันก็ค่อยๆเกิดขึ้น แบบเจ้าหนี้กับลูกหนี้นะคะ กินอะไรใช้อะไรก็จะหักลบกบหนี้กันไป ตลกฮาสนุกฟินมากความน่ารักมาเต็มอยากให้เพื่อนๆตามไปดูจริงๆค่ะ แต่แล้วจู่ๆค่ะเสี่ยวปาก็เริ่มสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ดูเหมือนจะกำลังตามล่าเขาอยู่ เสี่ยวปาจึงตัดสินใจออกจากบ้านของอันซิน เพราะว่าเป็นห่วงในเรื่องความปลอดภัย แต่ว่าก็ดันไปแบบ ไม่บอกลาไม่บอกกล่าวอะไรเลย ทิ้งแต่ความค้างคาใจอยู่ที่อันซินค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนะ อันซินและเสี่ยวปาค่ะ ก็มีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง แต่วันนี้ขออนุญาตแนะนำตัวว่า เสี่ยวปาคือหลิงเย่ประธานบริษัทนิวเวค่ะ พร้อมกับความจริงที่ว่า ไม่ได้ความจำเสื่อมหรอก หลอกกันมาตลอดหรือนี่ ความไว้วางใจและความเชื่อใจที่เคยมีให้กันนะคะ จะจบลงหรือไม่เพื่อนๆก็ต้องตามไปดูต่อในเรื่องค่ะ เพราะว่าตัวชงก็เยอะซะเหลือเกิน ทั้งพี่ชายสุดแสนใจดีอย่างกู้อันเซิง ที่ก็ดูแลห่วงใยอันซินมาตลอดแบบว่า พี่ชายที่แอบมีใจให้อะค่ะ พร้อมทำทุกอย่างเพื่ออันซิน น้องสาวอย่างซินเอ๋อคุณหนูสุดมั่นสาวสวย ผู้มีใจรักต่อหลิงเย่ชายผู้ยึดพื้นที่ในใจมาตลอด10 ปี คนนี้เขาก็มาของเขาก่อนนะคะ ไม่รู้อันซินจะสู้ซินเอ๋อไหวหรือเปล่า ลินฟางอีกพี่ชายผู้ผูกใจเจ็บต่อหลิงเย่ว่าเป็นพี่คนโตเนี่ยฉันต้องได้เป็นประธานบริษัท หลิงเย่ก็ดูท่าจะไม่ค่อยปลอดภัยแล้วค่ะ และน้องชายหนุ่มหล่อหน้าใสอย่างหลิงเซ่อแต่ก็ไม่รู้จะซื่อหรือเปล่านะคะ ผู้มีใจรักมั่นคงต่อซินเอ๋อใดๆก็คือตัวเรื่องตัวบทค่ะ สนุกมาก ผิดคาดแบบคาดไม่ถึงเลยว่าเรื่องจะสนุกซับซ้อนเข้มข้น ชวนลุ้นตลอดมีความพลิกล็อกนะ เพราะในแบบตอนแรกเนี่ย porlyreview เข้าใจว่าเรื่องน่าจะน่ารักบุ๊กมิกใสๆแต่หลังจากที่ดูก็คือ สนุกมากลุ้นมากฟินมากอยากให้ตามไปดูจริงๆค่ะโดนแกนหนักมากเข้มข้นมากจริงๆซึ่งนอกจากตัวละบท นักแสดงก็คือเล่นดีทุกคนทุกคนมีส่วนช่วยส่งเสริมให้เรื่องดีได้ขนาดนี้ค่ะทั้งคุณบอดี้การ์ดสาวสวยอย่างไอลี่คุณเพื่อนหมอโยโย่เจ้าเหล่ที่ช่วยเสริมความสนุกให้กับเรื่องความเคมีเข้ากันของหลินเย่และอันซินก็คือ ดีมากพอดีมากละมุนมากดูรักกันจริงๆฉากคู่พระนางก็คือมาที ตายค่ะฟินตายดีมากอยากให้ตามไปดูจริงๆค่ะว่าสุดท้ายแล้วใครคือผู้อยู่เบื้องหลังในอุบัติเหตุครั้งนั้นของหลินเย่สรุปแล้วอันซินเนี่ย เป็นลูกชู้จริงๆหรอหรือว่ายังไงมันมีเรื่องราวความเข้มข้นอีกเยอะแยะมากมายในเรื่องนี้ความรักที่หลินเย่กับอันซินมีให้กันแท้จริงแล้วมีมากและมีมานานกว่าที่เราคิดน่ะ ขนาดไหนตามไปลุ้นไปเชียร์กันต่อได้ในสะดุดรักมิสเตอร์หลิง อย่าลืมไปสะดุดรักครั้งนี้ด้วยกันอย่าลืมตามไปรับชมกันต่อด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ porlyreview ด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย